สร้างสรรค์และสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ กลับมาพบกับวิทยาสัประยุทธ์กันต่อในภารกิจสุดท้าทายของพวกเขาย้ายถังน้ำมันด้วยเชือกซึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องทำการย้ายถังน้ำมันจำนวนสี่ถังด้วยเชือกเพียงสามสิบเมตรให้ข้ามอุปสรรคที่เป็นเส้นด้ายเล็กๆจำนวนสามอุปสรรคซึ่งทีมสีเขียวนั้นใช้เชือกไปน้อยกว่าและถ้าหากพวกเขาสามารถผ่านอุปสรรคทั้งสามไปได้ทีมสีเขียวก็จะได้รับคะแนนเพิ่มอีกห้าคะแนนด้วยครับ และคณะกรรมการที่จะตัดสินในวันนี้ก็ได้แก่ ดรวรวรงค์รักเรืองเดช บัณฑิตโครงการพสวท ของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ดรวรการนียากร อาจารย์ประจำภาควิชาฟิสิกส์ประยุกต์ คณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง รองศาสตราจารย์ ดรภูดิตลักษณะเจริญ หัวหน้าวิจัยสาขาไดนามิกโรบอติก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ร่วมด้วยคุณซอจียอน นักร้องนักแสดงชาวเกาหลี และตอนนี้มาฟังการนำเสนอของโรงเรียนศรีบุญญานนท์กันก่อนครับ
สีบุญพร้อม พร้อมสีบุญพร้อม
พร้อม พร้อม
วันนี้พวกเราจะมา
ตีแผ่ตำรา
พัฒนาความสร้างสรรค์
บากบั่นด้วยความกล้าสู่
สู่สายตา
สู่สายตา
สายตาประชาชน
ประชาชน
ประชาชน
We are Burn
สำหรับการย้ายถังน้ำมันนะคะแรงบันดาลใจของพวกเราเนี่ยมาจากหอเอ็นปิซ่าค่ะตอนแรกมันก็ตั้งอยู่ใช่ไหมคะแล้วปรากฏว่าพอเขาสร้างไปสร้างมาจนถึงชั้นที่สามเนี่ยมันเอียงลงมาค่ะเขาจึงต้องสร้างให้ชั้นต่อไปเนี่ยมันเอียงย้อนกลับไปค่ะเพื่อที่จะให้มันรักษาสมดุลได้แล้วไม่ล้มลงมาค่ะแต่ว่าถ้าหากว่าเราวางในแนวปกติใช่ไหมคะขอบของถังเนี่ยขอบวงเนี้ยมันบุบมันไม่เท่ากันถ้าหากว่าเราเอาขอบกับขอบมาเจอกัน ถ้าเราลากแป๊บเดียวมันก็ล้มค่ะดังนั้นจึงทำให้วิธีแบบซิกแซกดีกว่าแน่นอนค่ะกดไลค์
ไลค์ครับ ต่อไปนะครับ ถ้าเราจะลากถังหนึ่งใบเนี่ยก็คงสบายใช่ไหมครับ แต่นี่ถึงสี่ใบ น้ำหนัก เจ็ดสิบสองกิโล ดังนั้นเราต้องคิดว่าเราจะลดแรงที่เราจะใช้ดึงได้ยังไง โดยใช้เชือกอย่างเดียว เชือกเนี่ยมันลื่นกว่าขอบถังน้ำมัน ดังนั้นเราจะใช้เชือกเนี่ยรองขอบถังน้ำมัน คล้ายๆกับการที่เราจะ
โอ้ย
ลากของครับ แล้วเอาผ้าเนี่ยไปรอง ดังนั้นเราจะลากได้ง่ายขึ้น เป็นการลดแรงเสียดทานนั่นเองครับ
เรานะครับจะผูกเชือกโดยใช้เชือกสองเส้นผูกไว้ทั้งสองข้างของถังใบที่สี่ครับซึ่งถังใบที่สี่เนี่ยนะครับเราก็จะกดในแนวตรงครับในแนวดิ่งครับก็คือเมื่อเราดึงให้ตึงใช่ไหมครับดึงด้านหลังให้ตึงเนี่ยน้ำหนักจากถังที่สี่ก็จะกดลงมาถังที่สามน้ำหนักจากถังที่สามก็จะกดลงถังที่สองหลังจากนั้นก็ทำให้ถังที่สองเพเยอะขึ้นครับ แล้วทีนี้เมื่อด้ายผ่านไปยังยังถังแล้วนะครับ เราก็จะกดข้างหน้าครับทำให้มันเผยอด้านหลังครับ แล้วทำให้ด้ายเนี่ยสามารถลอดผ่านไปได้ครับ ดังนั้นเรามาสรุปกลยุทธ์ของพวกเราเลยดีกว่าครับ กลยุทธ์ที่หนึ่ง
ค่ะสำหรับกลยุทธ์ที่หนึ่งนะคะ ต้องวางแบบซิกแซกค่ะ
กลยุทธ์ที่สองครับ คือลดแรงเสียดทานด้วยเชือกครับ
กลยุทธ์ที่สามคือการใช้เชือกในการช่วยทรงตัว และสามารถผ่านอุปสรรคไปได้ครับ
และกลยุทธ์สุดท้าย
ก็คือความเชื่อใจของพวกเรานั่นเองครับ และนี่คือทั้งหมดของทีม Burn จากโรงเรียนศรีบุญญานนท์ครับ Burn for Energy and Design for Winner ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่รับฟัง ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ศรีบุญญานนท์ แหมจบไปแล้วครับกับศรีบุญญานนท์ซึ่งก็มีลีลาเด็ดไม่แพ้ใครจริงๆครับ และตอนนี้ก็ต้องมาฟังข้อสงสัยจากทางคณะกรรมการและทีมสีส้มกันบ้างครับ
อยากจะทราบว่าครับว่ารู้ได้ยังไงอะครับว่า แรงเสียดทานระหว่างถังกับเชือกจะมากกว่าเชือกกับพื้นผิวอะครับ
ถังกับพื้นมากกว่าเชือกกับพื้น
ก็คือว่ามันเกิดจากการทดลองของเราครับ
ครับ
ตอนแรกครับเราเราลากถังอย่างเดียวเนี่ยสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานระหว่างถังกับพื้นเนี่ยมันจะมีมากครับแต่ต่อมาถ้าเราเอาเชือกไปลองด้วยเนี่ยสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นระหว่างเชือกกับพื้นครับทำให้เราสามารถใช้แรงได้ใช้แรงเท่าเดิมแต่ว่าสามารถลากถังได้ครับ
มันลื่นขึ้นว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันก็ทำให้การลากนั้นง่ายขึ้น
ใช่ครับ
จากการทดลองมาที่จียอนของเราครับ
คือจริงๆแล้วของทีมน้องๆใช้แค่ ถังน้ำมันกับเชือกอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเวลาเวลาจะข้ามที่
ทำเชือกอุปสรรค
แล้วถ้าถ้าโดนอีกนิดนึงก็จะแบบขาดใช่ไหมคะ
ถ้าขาดก็คือไม่ได้คะแนนตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะแล้วจะแก้ปัญหายังไงตรงไหนอะคะ
โอ้โห
เราก็ต้องอาศัยจังหวะแล้วก็ความเร็วค่ะ
อาศัยจังหวะกับความเร็ว
คือแล้วก็เราจะต้องซ้อมกันเรียบร้อยแล้วหมายถึงว่าเวลาเราจะผ่านใช่ไหมคะเราก็ต้องส่งสัญญาณให้กันค่ะเพราะถ้าสมมติเราไม่พูดกัน เวลามันไปอย่างนี้เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยมันไปแล้วหรือยังมันได้หรือยังมันก็จะทำให้ขาดได้ง่ายค่ะ
พอพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยจะคิดถึงเรื่องเส้นด้ายด้วยเหมือนกันว่าเอ๊ะเรารู้ได้ยังไงว่าเส้นด้ายของเราจะไม่ขาดนะครับกับน้ำหนักของถังต่างๆที่กดลงไปเพราะมันต้องสัมผัสแน่ๆถูกไหมครับ
ก็คือเราสามารถทดสอบได้โดยการนำด้ายค่ะมาขึงตึงจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยคล้ายๆกับเป็นตุ้มน้ำหนักอะค่ะถ่วงลงมาเรื่อยๆเพื่อดูค่ะ
คือจริงๆเนี่ยผมว่าแนวทางการทดสอบเนี่ยเพื่อให้น้องมีมีเหมือน concept ก่อนว่ามันมันจะเหนียวสักแค่ไหนใช่ไหมครับเพราะความเหนียวเนี่ยคือสิ่งที่น้องต้องการใช่ไหมฮะ
ค่ะ
งั้นถ้าเกิดมันมีไอเดียตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยดึงเร็วแค่นี้ก็พอแล้ว ใช่ไหมฮะมันเหนียวสักระดับหนึ่งแล้วเวลาเราไปผูกเข้ามาด้วยเราก็จะได้เห็นภาพว่าโอเคนะมันผูกแค่นี้เนี่ยเราทำการทดลองได้ไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นปัจจัยอีกอันหนึ่งที่เราจะต้องควบคุมในการทดลองนะฮะ
แหมได้ข้อแนะนำดีๆจากคณะกรรมการของเราไปเพียบเลยครับต่อไปก็ถึงคราวของทางจุฬาภรณราชวิทยาลัยจากเพชรบุรีเสนอกันบ้างเลยเหรอครับ
แนวคิดของเราที่จะใช้ในการยกถังของเรานะครับนั่นก็คือปิ่นโตนั่นเองแบบจำลองของเราที่เราออกแบบคล้ายกับปิ่นโตเชือกเส้นสีส้มครับคณะกรรมการก็จะคล้ายๆกับหู
หูหูถังครับ
ถังข้างล่างของปิ่นโตเรานี่เองครับเป็นตัวล็อกเพื่อที่จะไม่ให้ถังเนี่ยมันขยับไปมาได้ครับเชือกอีกเส้นหนึ่งก็คือเชือกเส้นสีเหลืองครับ ที่มันคล้องผ้านะครับผ้าจากข้างบนลงมาปิ่นโตก็จะเหมือนกับถูกบีบทำให้เป็นวัตถุก้อนเดียวกันทำให้เวลาเรายกปุ๊บมันจะไม่หลุดออกจากกันนะครับ เราอ่ะต้องหาวิธีในการมัดเชือกยังไงก็ได้ซึ่งเราต้องสามารถแก้ให้ได้ด้วยแต่ทำไมเราต้องแก้ให้ได้ด้วยล่ะเพราะว่า ตัวนี้นะครับระดับที่เราทำอยู่อยู่ในถังที่สองจากข้างล่างใช่ไหมครับเราต้องย้ายเชือกเส้นสีส้มขึ้นมาอยู่บนถังที่สามจากด้านล่างขึ้นมาด้วยครับ
แสดงว่าเชือกสีส้มนี่ต้องใช้คนดึงเพื่อให้ล็อก
ทำให้ถัง
ต้องสามารถ
ถูกไหมฮะ
ต้องใช้
ยึดได้ครับ
หรือล็อกหรือคลายถูก
ยึดได้ครับ
ใช่ครับ
ไหมฮะ
ใช่ครับ
ส่วนเชือกเชือกสีเหลืองอันนี้ไว้ยกกับไว้เลื่อนเชือกสีส้มอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคมีสองสองเทคนิคนะฮะในสองตัวนี้ด้วยกัน
ใช่ครับ
เราจะใช้เชือกนะครับกับเสาครับเป็นตัวหัวใจสำคัญในการเคลื่อนที่ครั้งนี้ครับโดยเชือกเนี่ยจะผูกติดกับเสาสองข้างครับลังมาทางด้านหลังของถังครับสมมุติเราดันเสาไปข้างหน้านะครับเชือกตัวนี้ก็จะลังให้ถังครับเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยครับ
เหมือนเอาเชือกมาผูกเอวเราแล้วก็ผูกลากไปอย่างนั้นอ๋อโอเค
ใช่ครับแล้วก็ ใช่ครับ ครับเราจะสรุปเป็นขั้นตอนง่ายๆครับเพียงสามขั้นตอนครับ คือ กระดึบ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 ยก
ยก
ข้าม อ่า กระดึบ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 ยก ข้าม อ่าครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
จุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีครับ
จากกลไกที่ซับซ้อนแต่นำเสนอได้ดีทีเดียวครับแต่ไม่แน่ว่าคณะกรรมการของเราจะมีข้อสงสัยอย่างไรบ้าง
ก็คือพวกคุณใช้เงื่อนอะไรครับในการมัดถัง แล้วพอเวลาดึงแล้วจะแน่นนะครับแล้วพอเวลาปล่อยมันจะหย่อนนะครับ
แนวคิดนี้นะครับเราได้มาจากแม่ค้าครับเวลามัดถุงพลาสติกคือมันอาจจะไม่ใช่เงื่อนที่ สลับซับซ้อนอะไรมากมาย สมมุตินี่คือปากถุงพลาสติกที่จะเราใช้ล็อกนะครับเราจะมัดล็อกอย่างนี้ สังเกตไหมครับเวลาปกติแล้วเนี่ยยิ่งดึงจะยิ่งแน่นถูกไหมครับ
ครับ
แต่พอเราปล่อยปล่อยปุ๊บ มันจะคลายออกได้อย่างง่ายดาย แต่ว่าเนี่ยยางหนังสติ๊กอ่ะจะมีเป็นเส้นกลมๆถูกไหมครับแต่เราจะประยุกต์เป็นสองชายที่เราจะใช้ดึงครับถ้าเกิดว่าเราดึงข้างหนึ่งเนี่ยดึงทั้งสองข้างแน่นๆมันก็จะรัดแน่นแต่เมื่อเราปล่อยปุ๊บ
ครับ
โอ้โหเนี่ยจะหลุดแล้ว
อ๋อใช้ใช้เหมือนกับแม่ค้าเลย
ง่ายๆอะไรประมาณนี้ครับ ลักษณะเดียวกันครับประยุกต์
แค่แค่คล้องเข้ามาเท่านั้นเองนะฮะ
ใช่ครับ
พูดถึง step ที่น้องเขาทำนะครับผม ชอบใจที่เขามีการคิด แล้วก็แสดงเห็นว่ากระดึบกระดึบ
กระดึบกระดึบเนี่ยแหละฮะ อ๋อ
ยก
ชอบตรงนี้แหละ
ข้ามเสร็จแล้วลืมมานิดนึงเวลาคุณข้ามแล้วคุณจะต้องวางการวางถังเนี่ยนะครับวางลงไปยังไงให้มันไม่ล้ม
ฮะ
ก็คือผมทำการทดลองครับ แล้วก็ลองที่จะเอาเชือกอะครับ คือมีการตัดเชือกส่วนหนึ่งไปผูกรั้งหัวถังกับปลายเสาไว้อะครับ ก็คือส่วนนี้ มันจะช่วยให้การเอนของตัวถังเนี่ยไม่เอนไปมาก ถ้าเกิดเรายกในระดับหนึ่ง
อ๋อ มีเชือกเส้นบนคอย
ใช่
เชือกเส้นบน
ประคองไม่ให้ไม่ให้ถังที่รวบตึงด้านบนเนี่ยมันออกจากฐานมากจนเกินไป
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วตอนปล่อยวางนี่ค่อยๆปล่อยวาง
ค่อยๆปล่อยวาง
ค่อยๆปล่อยช้าๆครับ
อ๋อค่อยๆปล่อยวางฮะ
แล้วในเมื่อรอกช่วยผ่อนแรงทำไมเราไม่ใช้รอกเคลื่อนที่มากกว่าหนึ่งครับ
อ๋อ
เนื่องจากว่า
ค่ะ เรื่องปริมาณ
ปริมาณเชือก
ปริมาณเชือกด้วยค่ะโจทย์อยากให้เราใช้เชือกน้อยที่สุดถ้าใช้และ
มาเชือกครับ
ใช้รอกเคลื่อนที่มากกว่านี้ก็จะเปลืองเชือกมากกว่านี้
เพราะว่าอะไรเอ่ย
เชือกจะยาวไม่พอครับ
เพราะว่าเชือกมีเชือกจะยาวไม่พอ
เชือกมีจำนวนจำกัด
ทำไมรอกเคลื่อนที่ถึงถึงมันกินเชือกเหรอหรือว่าไง
คือทั้งระบบของเราครับมันก็
ทางระบบตอนนี้ก็กินกินเชือกไปยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าจุดเก้า
ยี่สิบเก้าจุดเก้า เมตร
ยี่สิบเก้าจุดเก้า เมตร
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นี่เกือบเต็มเปี่ยมเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ทีมเมื่อกี้ยี่สิบแปดทีมนี้ ยี่สิบเก้าจุดเก้า
ครับผม
ครับครับ
ถ้าสมมติว่าทีมศรีบุญญานนท์ทำสำเร็จเขาจะได้คะแนนพิเศษห้าคะแนนเลยนะครับทีมนี้ก็จะได้คะแนนเต็มแค่สิบห้านะฮะ
ครับ ครับ
โอ้โหเอาละครับตอนนี้มีความลุ้นแล้วนะครับถ้าทีมศรีบุญญานนท์ทำสำเร็จนี่ยี่สิบเต็มนะฮะแต่ทีมนี้ถึงแม้ว่าทำสำเร็จก็ได้แค่สิบห้าเพราะว่าเชือกยาวกว่า
เอาละครับช่วงหน้าต้องบอกคุณผู้ชมครับว่าห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงกับการสับประยุทธ์ของทั้งสองทีมนี้ครับ
สับประยุทธ์ครับเข้าไปกลางแล้วครับ
มองไม่เห็นนะ พี่เนตดึงเลยครับ
หยุดหยุดหยุด
ติดติดแล้วครับ
พี่เนตดึงเลยพี่เน
หยุด
ติดแล้วครับ
ตดึง
ผ่านนะครับหนึ่งสองสาม
ไปแล้วนะ
ไปเลย
เอาละครับไอ้ได้นะฮะจะได้นะฮะได้นะฮะได้นะ
พี่ยังอย่าเพิ่งดึง
ได้แล้ว
เอ็นฮะ
ปล่อยไปแล้วไปแล้ว
เข็นเลยมาเข็นเลยเข็นเลย
ไปแล้วอยู่อยู่อยู่ชัวร์อยู่ชัวร์
เข็นเลยเข็นเลยหุย ดันมาดันมา
โอ้
ถังมาดัน
ทีมใดจะสามารถพิชิตโจทย์ในวันนี้ได้สำเร็จมากกว่ากันช่วงหน้าห้ามพลาด